สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าสวนเก็บ นี่เลยจ้ะพี่น้อง ไอ้มะเขือเทศจ้ะ มึงเขาเริ่มสุกเริ่มแดงอีกแล้วจ้า เข้าสวนเก็บอีกแล้วพุ้นนะ สิมันดกคักดกแน่ บัดนี้หนาวก็มา มะเขือเทศก็ดกดกจ้ะ มึงแน่จ้ะพี่น้อง ดกแฮง พุ้นนะ ดกอีหลีหรอ เข้ามึงใกล้ๆ พุ้นนะจ้ะพี่น้อง ดกคักดกแน่ ฝนก็เริ่มรินเด้อจ้ะพี่น้อง ฝนเริ่มรินจ้ะ แม่ทิพย์ก็เข้าสวนคือเก่า หาเก็บผัก เลาะสวนคือเก่าจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์นะ ตกบ่ตกก็เลาะคือเก่า แม่ทิพย์เป็นคนมักเลาะสวน อยู่นำสวนล่ะมีความสุขจ้ะพี่น้อง แบบว่า มันคล้ายๆ มันเป็นจิตบำบัดอีกอย่างหนึ่งแหมจ้ะพี่น้อง ก็แม่ทิพย์สิมักเลาะมึงเนี่ยจ้า กะมาเลาะสวนคือเก่า มึงมะเขือเทศ มึงความดกของเขาแหมจ้ะ แม่ทิพย์สิมาเก็บนะ พุ้นนะ ดกอีหลีหรอ เป็นดอกก็เต็มอยู่จ้ะ หนาวก็จะมา พืชผักก็ยังอยากอยู่ต่อ พืชผักแม่ทิพย์อยากอยู่ต่อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันหังอากาศหนาวมานี่ เขาก็อยู่บ่ได้คือกันแหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็ไปคือกัน พุ้นนะจ้ะ มะเขือเทศยังเป็นลูกน้อยเต็มอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย เป็นพวงเป็นพวงอยู่ คือพวงองุ่นนี่พี่น้อง มึงแน่พุ้นนะ ดกหลาย ซุปีจ้ะ แม่ทิพย์ปลูกมะเขือเทศนี่ เป็นจั่งซี้ซุปี แต่ว่าปีนี้แม่ทิพย์เอามาไว้ข้างนอกซื่อๆ บ่ได้ไว้ในกรีนเฮาส์จ้ะ นี่ม้วนนี่มันอยู่ข้างนอก ม้วนอยู่ในกรีนเฮาส์นั่น เป็นประเภทแบบที่แม่ทิพย์บ่ได้ปลูกจ้ะ ปีนี้ เพราะว่ามันเม็ดเขาร่วงลงหั่นแล้วเขาก็ขึ้นแหมจ้ะพี่น้อง นะ ดกเลยจ้ะ ดกจริง ดกอีหลีจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์เบิ่งแล้วก็แม่ทิพย์ก็ออนซอนความดกของเขา ความดกของเขา เข้าสวนเลาะสวนคือเก่าพุ้นน่ะ มึงม้วนมันเป็นดอกเด้อจ้ะพี่น้องพุ้นน่ะ เป็นดอกพวงหนึ่งพวงหนึ่งจ้ะพี่น้อง มึงแน่พุ้นน่ะ แต่ว่ามันก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วจ้ะ เป็นดอกเขาบ่ทันแล้ว เดี๋ยวเขาก็ตาย เขาเป็นช้าโพด ก็มันสิบ่ทัน เดี๋ยวเขาก็ตายจ้ะ มึงม้วนเป็นดอกข้างบนเด้อจ้ะพี่น้อง มึงแน่ อีกอย่างหนึ่งแม่ทิพย์ก็สิเปลี่ยนสาย เปลี่ยนใหม่จ้ะพี่น้อง สิเฮ็ดใหม่ สิวางลายใหม่แหมจ้ะ มึงติละจ้ะ ดอกเขาพุ้นน่ะ ป๊าด ดอกมะเขือเทศ เฮ็ดกล่องผักวางลายใหม่แหมจ้ะพี่น้อง ก็เลยสิพยายามเอาเขาออกแหมจ้ะ เพราะว่ามันใกล้ได้เวลาของเขาแล้วล่ะ แต่ว่าหั้งแม่ทิพย์อยากเฮ็ดกล่องให้มันแล้วแหมจ้ะพี่น้อง แล้วมันเฮ็ดบ่ได้ มันมาคาอยู่นี่แหละจ้ะ กล่องมะเขือเทศ ต้นมะเขือเทศกับแครอทจ้ะ มันมาคาอยู่นี่ แล้วมันเฮ็ดบ่ได้แหมจ้ะพี่น้อง สองอย่างนี่มันเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่ามันมาติดอยู่สองอย่างนี่จ้ะ แล้วเขาดกอีหลีจ้ะพี่น้อง บัดนี้ ไอ้เฮาเป็นคนปลูกเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็บ่กล้าเฮ็ดหยัง เพราะว่าเฮาเสียดายแหมจ้ะ เสียดาย เสียดาย สิถอนก็บ่กล้าถอนจ้ะพี่น้อง เสียดายพุ้นน่ะ แต่ว่าบางครั้งมันก็ต้องจำใจได้เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ มึงนี่จ้ะ บัดนี้ฝนรินปอกๆ เพราะว่าเข้าหน้าฝน เข้าหน้าฟอนี่จะมีฝนแหมจ้ะ หน้าฤดูใบไม้ร่วงมันจะมีฝนมัน เนี่ย ฝนก็เริ่มรินแหมจ้ะ นี่ก็รินปอกๆ แต่ว่าฝนอยู่นี่ดีอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ฝนอยู่นี่บ่มีฟ้าฮ้องคืออยู่ไทยจ้ะพี่น้อง ฝนอยู่อเมริกานี่จ้ะ อยู่ไทยนี่สิฟ้าสิฮ้องเนาะจ้ะเนาะ ฟ้าแลบฟ้าฮ้อง แต่ว่าอยู่นี่สิบ่ค่อยมีเด้อจ้ะพี่น้อง ฝนก็คือฝนซื่อๆนะ โดนๆเทื่อจั่งสิเห็นฟ้า จั่งสิได้ยินเสียงฟ้าร้องจ้ะ โดนอีหลีจ้ะพี่น้อง ปกติสิบ่ได้ยิน คันว่าฝนก็คือฝนซื่อๆจ้ะอยู่เนี่ย แต่อยู่ไทยน่ะ คันว่าฝนสิมีฟ้ามีลมมาโลดเนาะ เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอยู่อเมริกาบ่จั่งซั้นจ้ะ อเมริกาอยู่ฝั่งทางแม่ทิพย์อยู่นี่ก็ ถ้าฝนก็คือฝน เนี่ย ฝนเริ่มมาจ้ะพี่น้อง เนี่ย จั่งว่าแม่ทิพย์ไปเลาะเห็ดก็บ่ได้เห็ด เพราะว่ามันบ่ทันมีฝน มันแห้งแห้ง หม่องแม่ทิพย์ไปเลาะเห็ดจ้ะ นี่จ้ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ